ประเดิมคืนนี้นะครับ สำหรับเครื่องฉายตัวใหม่นะครับ
วันนี้บ้านเรามีหนังแก้บนนะคะ
มูลค่ากว่าแสนบาท
มีหนังแก้บน2 คืนนะคะ
มาดูความคมชัดนะครับว่าจะชัดขนาดไหนนะฮะ
วันที่ 6 กับวันที่ 7 ค่ะ เป็นจอเล็กจอเล็กนะคะ
กับทีมงานต่างๆได้ที่
ไม่ใช่จอใหญ่ค่ะ
อย่าลืมครับแฟนๆที่อยู่ภายในบ้านนะครับ
ไม่มีแม่ค้าค่ะ มีแม่ค้าเจ้าเดียวค่ะ
สำหรับทางด้านภาพยนตร์วันนี้นะครับมีความมันสะใจ
จอเล็กก็จะประมาณนี้ค่ะไม่ค่อยมีคนออกมา
ชวนระทึกชวนติดตามครับ สุดยอดผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก ต่อด้วยผลงานภาพยนตร์เรื่องที่สองครับ สุดยอดความมันอีกเรื่องหนึ่งมาฝากท่านครับ
บรรยากาศหนังแก้บนจอเล็กก็จะประมาณนี้ค่ะ จะไม่ค่อยมีแม่ค้า แล้วก็จะไม่ค่อยมีคนนะคะ อย่างเงียบเงียบเหงาเหงาค่ะ บริการนี้อยู่2 วันนะคะ แก้บน2 วันติดเลยค่ะ มาหาซื้อลูกชิ้นก็ไม่มีลูกชิ้นขายค่ะ จอเล็กไม่ค่อยมีแม่ค้าค่ะ เพราะว่า พอเป็นจอเล็กก็คนจะไม่ค่อยออกมาค่ะ ก็เลย บรรยากาศก็แค่ประมาณนี้ค่ะ